พลังงานการสั่นสะเทือน คือรหัสจักรวาลที่ตอบสนองต่อความคิดของเรา เวลาที่เราพูดถึงคำว่าเสียง หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงแค่สิ่งที่หูของเราได้ยิน แต่แท้จริงแล้ว เสียงทุกเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ เสียงพูด หรือแม้กระทั่งเสียงในความเงียบ ล้วนเกิดจากการสั่นสะเทือน และการสั่นสะเทือนเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางกายภาพ แต่มันเป็นพลังงานที่แผ่ออกไปในจักรวาล เสียงคือการเคลื่อนไหวของพลังงาน และพลังงานนั้นสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงรอบตัวเราได้ ถ้าเราลองนึกถึงคลื่นในน้ำ เวลาที่หยดน้ำตกลงไปในบ่อน้ำ มันจะกระจายออกเป็นวงๆไปเรื่อยๆ เสียงก็ทำงานคล้ายกัน เมื่อมีการสร้างเสียงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากเครื่องดนตรี เสียงของธรรมชาติ หรือแม้แต่เสียงในใจเรา คลื่นพลังงานนั้นจะกระจายออกไปไม่หยุดหย่อน และจักรวาลที่รายล้อมเราเต็มไปด้วยพลังงาน ก็จะตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนเหล่านี้เสมอ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคำพูดที่เราพูด ความคิดที่เราคิด หรือแม้กระทั่งเสียงเพลงที่เราเลือกฟังทุกวัน จึงมีอิทธิพลต่อพลังงานชีวิตของเรา จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่จักรวาลตอบสนองต่อความถี่พลังงานที่ซ่อนอยู่ในคำพูดและเสียงนั้นๆ สมมุติว่าเราพูดคำว่า ฉันมีความสุข ด้วยความรู้สึกจริงๆ คลื่นพลังงานที่ออกไปจะเป็นความถี่สูงที่สอดคล้องกับพลังงานบวก จักรวาลจะรับรู้รหัสพลังงานนั้น และส่งประสบการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกลับมา แต่ถ้าเราพูดคำเดียวกัน แต่ในใจเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ออกไปก็จะเป็นความถี่ต่ำ และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานเศร้ากลับมาเช่นเดียวกัน พลังงานการสั่นสะเทือนจึงเปรียบเสมือนรหัสจักรวาลที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในคลื่นความถี่แบบไหน และจักรวาลก็จะจับคู่สิ่งที่สอดคล้องกับรหัสดังกล่าว เข้ามาในชีวิตเราเหมือนแม่เหล็กดูดเหล็กเข้าหากัน ถ้าเราส่งคลื่นแห่งความกังวลออกไป เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้กังวลมากขึ้น แต่ถ้าเราส่งคลื่นแห่งความมั่นใจ ความรัก หรือความศรัทธาออกไป เราก็จะพบกับเหตุการณ์หรือผู้คนที่สอดคล้องกับความรู้สึกนั้นเสมอ หลายงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ ก็เริ่มพิสูจน์สิ่งนี้ผ่านการทดลองกับน้ำและคลื่นเสียง เมื่อเปิดเสียงดนตรีบางประเภทให้กับน้ำ แล้วนำหยดน้ำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ ปรากฏว่าหยดน้ำมีรูปทรงผลึกที่สวยงาม สมมาตร และกลมกลืน แต่เมื่อเปิดเสียงที่มีพลังงานลบหรือหยาบกระด้าง ผลึกน้ำกลับแตกกระจัดกระจาย ขรุขระ และไม่เป็นรูปทรงที่แน่นอน สิ่งนี้สะท้อนว่าแม้แต่น้ำยังตอบสนองต่อความถี่ของเสียง แล้วเราที่มีร่างกายกว่า 70% เป็นน้ำ จะไม่ถูกเสียงและการสั่นสะเทือนส่งผลได้อย่างไร หากมองลึกลงไปในระดับจิตวิญญาณ การสั่นสะเทือนของเสียงคือกุญแจที่ช่วยปลุกพลังแห่งการตื่นรู้ในตัวเรา เสียงบางความถี่เช่น 432 เฮิรตซ์หรือ 528 เฮิรตซ์มักถูกเรียกว่าเป็นเสียงแห่งจักรวาล เพราะมันสอดคล้องกับคลื่นพลังงานธรรมชาติ เมื่อเราฟังเสียงเหล่านี้บ่อยๆ ไม่เพียงแต่จิตใจสงบ แต่ยังทำให้เรารู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา เหมือนเราได้รับรหัสบางอย่างจากจักรวาลโดยตรง เวลาที่เราอยู่ในภาวะสมาธิ แล้วใช้เสียงเป็นตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นเสียงสวด เสียงชามทิเบต เสียงกังสดาล หรือแม้แต่เสียงจากธรรมชาติ อย่างเสียงลมพัด เสียงน้ำไหล คลื่นเหล่านี้จะช่วยปรับคลื่นสมองเราให้เข้าสู่ระดับที่ลึกขึ้น พลังงานที่เราส่งออกไปก็จะตรงและชัดเจนมากขึ้น จักรวาลจึงรับรหัสดังกล่าวได้ง่าย และตอบสนองกลับมาอย่างรวดเร็ว ดังนั้น การตระหนักถึงพลังของเสียง จึงเป็นการตระหนักว่าทุกอย่างในชีวิตเราล้วนสั่นสะเทือนอยู่บนความถี่บางอย่าง และเราสามารถเลือกได้ว่าจะส่งรหัสแบบไหนออกไป ถ้าเราอยากดึงดูดความสุข ความรัก ความมั่งคั่ง เราก็ต้องเลือกใช้เสียง ความคิด และคำพูดที่สอดคล้องกับพลังงานเหล่านั้น เปรียบเหมือนเราปรับคลื่นวิทยุให้ตรงกับสถานีที่เราต้องการฟัง ถ้าเรายังจูนผิดคลื่น ก็ไม่มีทางได้รับสัญญาณที่ชัดเจน การเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้เราตระหนักว่าแท้จริงแล้ว เรามีพลังมากกว่าที่คิด เพราะเสียงที่เราส่งออกไปคือรหัสที่จักรวาลใช้ตอบสนอง และจักรวาลไม่เคยเลือกปฏิบัติ มันเพียงแต่สะท้อนกลับในสิ่งที่เราส่งออกไปเสมอ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว เราสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้ทันที ด้วยการใช้เสียงที่เติมเต็มชีวิต ใช้คำพูดที่สร้างพลังบวก และฟังเสียงที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเรา เพื่อส่งรหัสที่ถูกต้องไปยังจักรวาล และเมื่อเราจูนคลื่นได้ตรง เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิต
ความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์ ความคิด และความถี่เสียงที่เราส่งออก ถ้าเราลองหยุดคิดสักนิดว่าในทุกๆวัน ชีวิตของเราสร้างคลื่นพลังงานออกไปอย่างไรบ้าง เราจะพบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากการกระทำเท่านั้น แต่ทุกความคิด ทุกอารมณ์ และทุกเสียงที่เราพูดออกไป ล้วนเป็นคลื่นความถี่ที่ถูกส่งต่อออกไปยังจักรวาล เสียงที่ออกจากปากเราไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา มันคือการสั่นสะเทือนที่มีพลังงานบรรจุอยู่ในนั้น และจักรวาลก็ทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมา อารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้เสียงและความคิดมีพลัง บางครั้งเราอาจพูดคำง่ายๆอย่าง ขอบคุณ แต่ถ้าเราพูดด้วยใจที่เฉยชา คำนี้ก็จะออกไปพร้อมกับพลังงานที่อ่อนแรง แต่ถ้าเราพูดคำเดียวกันด้วยความรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ คลื่นพลังงานที่ออกไปจะสั่นสะเทือนในระดับที่สูงขึ้น และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาด้วยพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น นี่คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ระหว่างเสียง อารมณ์ และความคิดที่เราถืออยู่ เราสามารถสังเกตสิ่งนี้ได้ง่าย ๆ เวลาที่เราโกรธหรือเศร้า เสียงที่เราพูดออกไปมักจะสั่น เสียงแผ่วหรือกระแทกกระทบไปตามพลังงานของอารมณ์นั้น เสียงเหล่านี้มีความถี่ต่ำ จักรวาลที่รับฟังความถี่ต่ำนี้ ก็จะสะท้อนกลับมาด้วยประสบการณ์ที่ดึงดูดสิ่งซ้ำเดิมเข้ามา ทำให้เราเจอสถานการณ์ที่ยิ่งกดดันมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพูดด้วยความรัก ความเมตตา หรือความศรัทธา เสียงที่ออกไปจะเป็นความถี่สูง และจักรวาลก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความรัก และการเกื้อกูลกลับมาให้เรา ความคิดก็เป็นคลื่นความถี่เช่นกัน แม้ว่าเราจะไม่ได้พูดออกมา แต่ทุกความคิดที่เราปล่อยออกไป คือเสียงในใจที่สั่นสะเทือนอยู่เงียบๆ จักรวาลก็ยังรับรู้ได้ ยกตัวอย่าง หากคุณนั่งเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความกังวล ความคิดเหล่านั้นคือการสร้างสนามพลังงานที่กดดันและตึงเครียด และไม่นานคุณก็จะพบกับเหตุการณ์ที่ยืนยันความกังวลนั้นให้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าคุณนั่งอยู่ในความสงบ แล้วคิดถึงสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น พร้อมกับความรู้สึกดีๆ คลื่นความถี่นั้นก็จะส่งรหัสไปยังจักรวาล และไม่นานคุณจะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นค่อยๆ ปรากฏขึ้นจริง เมื่ออารมณ์ ความคิด และเสียงมารวมกัน พลังงานที่เกิดขึ้นจะยิ่งชัดเจน ลองนึกภาพเวลาคุณมีความสุขแล้วหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นไม่เพียงทำให้ตัวคุณเองรู้สึกดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งพลังงานเชิงบวกออกไปรอบๆตัวคุณด้วย คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ และรู้สึกสดใสขึ้นเหมือนกัน และในทางกลับกัน เวลาคุณพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียด คนฟังก็จะรู้สึกอึดอัดตามไปด้วย นี่คือหลักฐานชัดเจนว่า เสียงและอารมณ์ที่เราส่งออกไป มีอิทธิพลต่อสิ่งรอบตัวมากแค่ไหน จักรวาลทำงานบนกฎแห่งการสั่นสะเทือนและแรงดึงดูด ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกอารมณ์ที่คุณมี และทุกเสียงที่คุณปล่อยออกไป จะกลายเป็นความถี่ที่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนพลังงานที่คุณดึงดูด เริ่มต้นง่าย ๆ จากการสังเกตเสียงที่คุณพูด ความคิดที่คุณเก็บไว้ในใจ และอารมณ์ที่คุณเลือกจะปล่อยออกมาในแต่ละวัน ดังนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์ ความคิด และความถี่เสียงจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการทำงานของกฎจักรวาลที่สอดคล้องกันทุกส่วน ถ้าคุณเติมเต็มความคิดด้วยความเชื่อบวก ใช้อารมณ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก และพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ คุณจะสร้างคลื่นความถี่ที่สูงพอที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง
ใช้คลื่นเสียงเพื่อเคลียร์พลังงานลบ ก่อนปล่อยพลังดึงดูดใหม่
เมื่อเราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เราไม่ได้เผชิญแค่เหตุการณ์ที่สวยงามและเต็มไปด้วยพลังงานบวกเท่านั้น แต่เรายังเจอกับความกดดัน ความเครียด ความกังวล รวมไปถึงความรู้สึกที่หนักอึ้งจากผู้คนและสภาพแวดล้อมรอบตัว สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนพลังงานลบที่เข้ามาเกาะกลุ่มในสนามพลังงานของเราโดยไม่รู้ตัว ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ พลังงานลบเหล่านี้ก็จะยิ่งบดบังการสั่นสะเทือนเชิงบวกที่เราต้องการส่งออกไป ทำให้แรงดึงดูดจากจักรวาลไม่ไหลลื่น และไม่สะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาได้เต็มที่ การใช้คลื่นเสียงจึงเป็นเหมือนการชำระล้างพลังงานเก่าๆที่ติดค้างอยู่ คล้ายกับการล้างฝุ่นที่เกาะอยู่บนกระจก เมื่อกระจกใสสะอาด แสงก็จะสะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับชีวิตของเรา เมื่อพลังงานลบถูกปลดปล่อยออกไป พลังงานใหม่ที่สดใสก็จะสามารถไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น คลื่นเสียงบางความถี่มีพลังในการสั่นสะเทือนที่สามารถทะลุทะลวงเข้าสู่ระดับจิตใต้สำนึก และสนามพลังงานรอบตัวเราได้ ตัวอย่างเช่น เสียงกังสดาล เสียงชามทิเบต หรือเสียงที่มาจากเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นเพื่อการบำบัด พลังงานของเสียงเหล่านี้จะทำงานเหมือนการสั่นสะเทือนที่เข้าไปเขย่า และปลดล็อกความตึงเครียด ความเศร้า ความกลัว หรือความโกรธที่ค้างอยู่ในตัวเรา แล้วค่อยๆ สลายมันออกไป การสั่นสะเทือนนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย แต่ยังช่วยปรับคลื่นสมองให้เข้าสู่ภาวะสงบลึก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จิตใจพร้อมสำหรับการสร้างแรงดึงดูดใหม่ๆ คุณอาจเคยสังเกตว่าเวลาที่ฟังเสียงฝนตก เสียงคลื่นทะเล หรือเสียงลมพัด ความรู้สึกกังวลและความเครียดจะเบาลงอย่างไม่รู้ตัว เพราะเสียงธรรมชาติเหล่านี้มีความถี่ที่ใกล้เคียงกับจังหวะการสั่นของโลกทำให้จิตใจเราปรับเข้าสู่ความถี่เดียวกัน ราวกับว่าเราได้กลับไปเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลดั้งเดิม เมื่อจิตใจกลับมาสงบ สมดุล และโล่งโปร่ง พลังงานลบก็จะถูกชะล้างออกไป เปิดทางให้พลังงานใหม่เข้ามาแทนที่ การเคลียร์พลังงานลบด้วยเสียง ยังเป็นเหมือนการกดปุ่มรีเซ็ตชีวิต สมมุติว่าเรากำลังเจอปัญหาที่รุมเร้า เจอความเครียดจากงาน ความผิดหวังจากความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าทางใจ ถ้าเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ฝังอยู่ในใจโดยไม่เคลียร์ออก มันก็จะกลายเป็นแรงดึงดูดที่ผูกมัดให้เราพบกับสถานการณ์เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าเรารู้จักใช้เสียงเป็นเครื่องมือในการปลดปล่อย เช่น นั่งสมาธิกับเสียงชามทิเบต เปิดคลื่น Solfeggio ความถี่ 528 เฮิรตซ์หรือ 639 เฮิรตซ์หรือแม้แต่การฮัมเสียงในลำคออย่างช้าๆ เรากำลังปลดปล่อยคลื่นความถี่ที่ไปสะเทือนและสลายพลังงานลบที่ค้างอยู่ เมื่อพลังงานลบถูกเคลียร์ออกไปแล้ว สิ่งสำคัญคือการตั้งเจตนารมณ์ใหม่ๆให้ชัดเจน คล้ายกับการเคลียร์ห้องที่เต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆ ถ้าเราไม่ใส่สิ่งใหม่ที่ต้องการเข้าไป พื้นที่ก็จะค่อยๆ ถูกเติมเต็มด้วยสิ่งเดิมอีก แต่ถ้าเราใส่ความคิด ความรู้สึก และคำพูดเชิงบวกเข้าไปแทน สนามพลังงานใหม่ของเราก็จะถูกจูนตรงกับสิ่งที่เราอยากดึงดูดจริง ๆ จักรวาลจะรับรหัสนี้และสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นการใช้คลื่นเสียงเพื่อเคลียร์พลังงานลบ ไม่ใช่เพียงการบำบัดเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายเท่านั้น แต่มันคือการเตรียมพื้นที่ชีวิตให้พร้อมรับแรงดึงดูดใหม่ๆ ที่ทรงพลังมากขึ้น ถ้าอยากให้ชีวิตดึงดูดแต่สิ่งที่ดีงาม เริ่มจากการล้างสนามพลังงานของตัวเอง ด้วยเสียงที่มีความถี่สูง และสร้างสมดุล แล้วส่งพลังงานใหม่ที่เต็มไปด้วยความรัก ความศรัทธา และความอุดมสมบูรณ์ออกไป คุณจะเห็นว่าชีวิตเริ่มดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาได้ง่ายขึ้น เหมือนจักรวาลกำลังเปิดประตูใหม่ รอให้คุณก้าวเข้าไป
การสร้างสนามพลังเสียงที่ช่วยเสริมแรงดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา หลายคนอาจจินตนาการถึงแสงบางอย่างที่โอบล้อมร่างกายเราอยู่ และจริงๆ แล้วมันก็ไม่ไกลจากความจริงมากนัก ทุกสิ่งรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต วัตถุ หรือแม้แต่ความคิด ล้วนแผ่คลื่นพลังงานออกมาเสมอ สนามพลังนี้ก็คือการรวมตัวกันของการสั่นสะเทือนที่เราได้สร้างขึ้นทั้งจากร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสิ่งที่เราสื่อสารออกไป และสิ่งที่น่าสนใจคือ เสียงคือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการปรับสนามพลังของเราให้แข็งแรง และสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูดเข้ามา ลองนึกถึงเวลาเราฟังเพลงที่เปี่ยมไปด้วยพลังบวก เสียงดนตรีและทำนองเหล่านั้นทำให้หัวใจเรารู้สึกอบอุ่นทำให้เรายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ขณะนั้นเอง สนามพลังรอบตัวเรากำลังสั่นสะเทือนในระดับที่สูงขึ้น และเมื่อสนามพลังมีความถี่สูง มันก็จะทำงานเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาใกล้เรา ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สถานการณ์ หรือแม้แต่โอกาสที่ตรงกับพลังงานที่เราส่งออกไป การสร้างสนามพลังเสียงไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งสำคัญคือความตั้งใจและความสม่ำเสมอ เริ่มจากการเลือกเสียงที่สอดคล้องกับพลังงานที่เราอยากให้เข้ามาในชีวิต ถ้าอยากดึงดูดความรักและความเข้าใจ ให้ใช้ความถี่เสียงที่นุ่มนวล เช่น 639 เฮิรตซ์ ซึ่งช่วยเปิดหัวใจและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ถ้าอยากดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เราอาจเลือกเสียงที่ทรงพลังอย่าง 888 เฮิรตซ์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบและการไหลเวียนของโชคลาภ หรือถ้าอยากเคลียร์พลังงานเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ก็อาจใช้ความถี่ 528 เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่แห่งการฟื้นฟูและการเยียวยา นอกจากการเลือกความถี่ เรายังสามารถสร้างสนามพลังเสียงได้จากสิ่งรอบตัว เช่น เสียงธรรมชาติ เสียงลม เสียงนก เสียงน้ำตก หรือแม้แต่การสวดมนต์ด้วยเสียงของเราเอง ทุกเสียงเหล่านี้เมื่อเราฟังหรือเปล่งออกมาด้วยความตั้งใจ จะกลายเป็นการสั่นสะเทือนที่รวมตัวกันสร้างสนามพลังใหม่ที่สะอาด สดใส และพร้อมจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา สนามพลังเสียงยังทำงานได้ดีเมื่อใช้ร่วมกับการตั้งเจตนา เวลาคุณนั่งฟังเสียงดนตรีบำบัด หรือเปล่งเสียงสวดมนต์ ลองนึกภาพว่าคลื่นเสียงกำลังล้อมรอบตัวคุณเป็นวงกลม กำลังขับไล่พลังงานลบออกไป แล้วแทนที่ด้วยแสงสว่างและความรู้สึกที่คุณอยากดึงดูดเข้ามา เช่น ความสุข ความมั่งคั่ง หรือความสงบ เมื่อคุณตั้งเจตนาเช่นนี้ จักรวาลจะรับรู้และส่งสิ่งที่สอดคล้องกลับมาหาคุณ
สิ่งสำคัญอีกอย่างคือความสม่ำเสมอ สนามพลังเสียงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วอยู่ถาวร มันต้องการการเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง คล้ายกับการดูแลสวน ถ้าคุณรดน้ำและดูแลต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ สวนก็จะงดงาม แต่ถ้าปล่อยละเลยมันก็จะกลับไปเต็มไปด้วยวัชพืชอีก สนามพลังเสียงก็เช่นกัน ถ้าคุณเปิดรับเสียงที่ดีทุกวัน ตั้งเจตนาทุกครั้ง สนามพลังของคุณจะยิ่งแข็งแรง และส่งแรงดึงดูดที่ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น การสร้างสนามพลังเสียงจึงไม่ใช่แค่การฟังดนตรีเพื่อความเพลิดเพลิน แต่มันคือการสร้างพื้นที่พลังงานใหม่รอบตัวคุณ ที่จะทำงานเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ เข้ามาในชีวิต และเมื่อคุณทำบ่อยๆ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องดีๆ เริ่มเข้ามาแบบไม่คาดคิด โอกาสใหม่ๆ เปิดกว้าง และคุณจะรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังโอบอุ้มและนำทางคุณไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาเสมอ
ความลับของคำพูดและเสียงสะท้อนกับการสร้างความจริงในชีวิต คำพูดที่เราพูดออกมาในแต่ละวัน อาจดูเหมือนเป็นเพียงแค่การสื่อสารธรรมดาธรรมดา แต่ในมิติของพลังงานคำพูดทุกคำคือการสั่นสะเทือนที่มีผลต่อทั้งภายในและภายนอกตัวเราเอง ลองสังเกตง่ายๆ เวลาเราพูดคำที่ให้กำลังใจ ความรู้สึกภายในจะอบอุ่นขึ้น และคนฟังเองก็ได้รับพลังนั้นไปพร้อมกัน แต่ถ้าเราใช้คำพูดที่ทำร้าย ทั้งเราและคนที่ได้ยิน ต่างก็จะถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานด้านลบ ที่ถ่ายทอดผ่านเสียงและความถี่ของคำ จักรวาลทำงานเหมือนห้องที่มีผนังสะท้อนเสียง เวลาเราส่งเสียงอะไรออกไป มันจะสะท้อนกลับมาเป็นประสบการณ์ในชีวิต ถ้าเราเลือกพูดแต่คำที่เต็มไปด้วยความสงสัย ความกลัว หรือการตัดพ้อ เสียงสะท้อนนั้นก็จะกลับมาในรูปแบบของสถานการณ์ที่ตอกย้ำความกลัวและความไม่มั่นใจ แต่ถ้าเราเลือกใช้คำพูดที่มีพลังบวก เช่นคำยืนยันตัวเอง คำขอบคุณ หรือคำอธิษฐาน เสียงสะท้อนที่จักรวาลส่งกลับมา ก็จะเป็นประสบการณ์ที่สอดคล้องกับความสุข ความมั่งคั่ง และความสงบ หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่า เรากำลังสร้างความจริงของตัวเองจากคำพูดในแต่ละวัน สมมุติว่าคุณพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่มีค่า ฉันไม่มีวันทำสำเร็จ คำเหล่านี้เหมือนรหัสที่ถูกส่งออกไป และไม่นานจักรวาลก็จะตอบกลับด้วยสถานการณ์ที่ทำให้คุณเชื่อยิ่งขึ้นว่า คุณไม่สามารถทำได้จริง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำพูดเป็น ฉันคู่ควร ฉันทำได้ และฉันกำลังเดินไปสู่ความสำเร็จ รหัสพลังงานใหม่นี้ก็จะถูกส่งออกไป และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นกลับมา คำพูดยังมีพลังพิเศษในการก่อรูปความเชื่อ เพราะทุกครั้งที่เราพูดซ้ำๆ สมองและจิตใต้สำนึกจะเริ่มบันทึกสิ่งนั้นเป็นความจริง ถึงแม้ตอนแรกเราอาจจะยังไม่เชื่อก็ตาม แต่เมื่อเสียงซ้ำสะท้อนอยู่ในใจเรานานพอ มันก็จะกลายเป็นความจริงในโลกภายใน และเมื่อความจริงภายในเปลี่ยน โลกภายนอกก็ต้องเปลี่ยนตาม การสร้างเสียงสะท้อนที่ทรงพลังจึงเริ่มจากการตระหนักว่าคำพูดของเราไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย ทุกคำคือคลื่นความถี่ที่ถูกส่งออกไป เหมือนก้อนหินที่โยนลงในน้ำและกระจายเป็นระลอกคลื่น คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและศรัทธา จะสร้างระลอกคลื่นที่งดงามและกว้างไกล ขณะที่คำพูดที่เต็มไปด้วยความกลัวและโกรธ จะสร้างระลอกคลื่นที่สั่นสะเทือนในความถี่ต่ำและดึงดูดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา ดังนั้น ถ้าอยากเปลี่ยนความจริงในชีวิต เริ่มต้นจากการเปลี่ยนคำพูดที่เราเลือกใช้ทุกวัน ลองพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ลองส่งคำขอบคุณไปยังจักรวาล ลองเปล่งเสียงที่ทำให้หัวใจสั่นสะเทือนด้วยความสุข เพราะทุกเสียงที่ออกจากปากเราไม่เคยหายไปไหน มันเพียงเดินทางไปในจักรวาลและรอวันที่จะสะท้อนกลับมาเป็นความจริงที่เราต้องเผชิญ เสียงและคำพูดคือพลังสร้างชีวิต เมื่อเรารู้ความลับนี้แล้ว เราก็สามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการออกแบบความจริงใหม่ ๆ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากเป็น อยากมี และอยากดึงดูดเข้ามาในชีวิต